สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัว at นำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย ร้าน เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ให้ได้รับชมกันนะครับผมก่อนที่เราจะมาดูคลิปวิดีโอรถคันนี้นะฝากลูกค้านะครับกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านผมนั่นเองนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวอะไรนะครับผมก็จะมารีวิวเป็นตัวเจ้า Honda adv หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะได้เป็นตัวสีดำนะครับเป็นดำเงาแบบนี้เลยนะครับหล่อๆเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้นะชิลด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมอ่านี่ก็ยังเป็นชิลเดิมๆอยู่นะจะมี Honda เขียนเอาไว้แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ก็จะมีแบบโลโก้ของ Honda เขานะครับสีตัวรถนะครับนี่จะได้มาเป็นสีดำเงานะครับสภาพก็คือคันนี้สวยๆเลยไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับใหม่กิ๊บมากแล้วก็รถที่ร้านนะครับอย่างคันนี้เองนะครับผมเป็นรถรับซื้อตามบ้านนะครับรถคันนี้ก็จะไปรับมาจากจังหวัดน่านนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมลูกค้าอยู่ไกลอยากจะขายรถได้ราคาดีก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไฟด้านหน้านะครับของตัวรถคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบแสงสีขาวนะครับไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะครับตัวกรอบไฟด้านหน้านะครับใสๆเลยไม่มีรอยตำหนิรอยแตกรอยร้าวนะครับ ชิ้นเดียวทั้งคันนะครับที่จะเป็นสีดำด้านนะครับก็คือจะเป็นเจ้าชิ้นบังโคลนด้านหน้าชิ้นนี้นั่นเองนะครับจอนบังโคลนนะครับเห็นไหมยังมีอยู่ครบนะครับฝั่งนี้ไม่หักไม่แตกนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็แน่นอนนะครับที่ตัวรถเนี่ยเขามีแปะป้ายว่า เอ บี เอส นะครับเท่ากับว่ารถคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น เอ บี เอส นั่นเองนะครับจานเบรกอะไรต่างๆนะผิวสัมผัสของจานก็คือเนียนเลยนะครับจานค่อนข้างที่จะใหม่มากนะครับเจ้าของซื้อมาแทบจะไม่ได้ใช้เลยปั๊มด้านหน้าให้มาสอง pot ยางตัวล้อแม็กนะครับคันนี้ยังเป็นแม็กเดิมๆนะครับยางรถก็เป็นยางเดิมเช่นเดียวกันตัวรถเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ที่น่านนะแต่เจ้าของเนี่ยใช้แต่ในเมืองนะครับก็คือเขาไม่เคยไปแบบลุยดินดงดินแดงนะครับให้ดูนี่ด้านในตรงนี้เห็นไหมพวกโครงด้านในอะไรต่างๆเนี่ยยังดูแบบสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับยางเหมือนกันนะครับยางหนายางใหม่นะครับนี่เส้นยางขนอ่อนนะครับก็คือมีให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของชุดสีด้านข้างกันนี่บริเวณขอบขอบแบบนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะว่ารถสีดำจะดูยากนะครับมองไม่เห็นตำนงตำหนินะเราถ่ายให้เห็นแบบชัดเจนทุกจุดนะครับผมใต้ท้องใต้ท้องนะครับไม่มีรอยกระแทกกับตัวฟุตบาทนะครับแล้วก็ตรงเหล็กพักเท้าตรงนี้นะครับก็เนื้อเนียนเลยนะครับผมส่วนชุดสีด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับนี่เป็นไงชุดสีค่อนข้างที่จะแบบเงาเงาเลยนะโลโก้ adv หนึ่งร้อยหกสิบ มีติดเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับจับมือทางด้านหลังนะครับฝั่งนี้ไม่มีรอยมัดเชือกหรือว่ามัดของนะครับแล้วก็ตัวกรองอากาศนะครับชุดข้างแน่นอนนะครับคันนี้เดิมทั้งหมดเลยนะครับผมต่อมาโช้คด้านหลังนะครับก็จะได้เป็นโช้คของโชว่านะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็สิ่งที่เขามีติดหรือว่าเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือบริเวณของกันดีดด้านหลังตรงนี้นะขาเหล็กอันนี้ไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดานะครับเป็นเหมือนแบบงานอลูมิเนียมเลยนะเป็นของมีแบรนด์ด้วยเนี่ยเห็นไหมเขียนตรงรุ่นนะครับ adv หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมเป็นขาจับออกมานะครับไม่ก้องแก๊งนะแน่นปักเลยนะครับนี่ต้องบอกว่าแน่นมากแข็งแรงนะครับผมอ่ะก็จะเป็นตัวในเรื่องของกันดีดด้านหลังนั่นเองนะเวลาฝนตกฝนตกอะไรเงี้ยน้ำก็จะได้ไม่กระเด็นส่วนบังโคลนเดิมเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับนี่บังโคลนเดิมไฟลงไฟเลี้ยวเดิมนะครับก็คือเป็นก้านยืดออกมาแบบนี้ไม่มีแตกไม่มีหักเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกันในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนี่ไฟท้ายก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีรอยลงรอยร้าวนะครับจับมือด้านหลังฝั่งนี้สวยสีตัวรถนะครับสภาพสวยงามนะครับเนียนๆเลยท่อรถนะครับอ่ะชิ้นนี้นะครับเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าชิ้นนี้มันจะเป็นเหล็กนี่เสียงมันจะประมาณนี้นะครับผมเป็นเหล็กนะรถถ้ามีรอยล้มนะครับตัวเหล็กพวกนี้นะครับเป็นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นพลาสติกก็จะมีรอยเหมือนกันระบบระบายความร้อนก็ใช้เป็นตัวหม้อน้ำนะครับส่วนของคอท่อรถนะครับนี่คอท่อเดิมๆผมให้ดูเห็นไหมรถไม่มีเปื้อนดินส้มนะครับดำมากนะครับผมใหม่เลยแหละนะครับผมใครจะไปซื้อป้ายแดงนะลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนี่ save เงินในกระเป๋าด้วยสีด้านหน้าใหม่กริปเรามาดูกันต่อนะครับตรงเรื่องของอ่านี่ตาแมวนะครับตาแมวนี้ให้ดูอะไรนะครับดูน้ำมันเบรกนะครับผมเห็นไหมน้ำมันเบรกยังใสอยู่เลยทางด้านหน้าด้านหลังนะครับสวิตช์ไฟอะไรต่างๆก็คือใหม่เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็รอยเขาเรียกว่าไงอะตัวอ่าตัวฟอนต์เนี่ยนะครับก็คือคมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับรถรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับหรือว่า keyless นะครับผมอ่านี่ตัวกุญแจเขาก็จะอยู่ในเก๊ะด้านหน้าซ้ายอย่างนี้อันนี้ผมเก็บเอาไว้นะครับผมอ่าก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวแผ่นรหัสบาร์โค้ดไม้ไอติมนะครับแล้วก็อันนี้เจ้าของเขาใส่ปลอกสีอ่าปลอกเหมือนกันรอยเข้ามาให้นะครับในเก๊ะด้านหน้าซ้ายก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับอ่ะแล้วก็รถเนื่องจากว่ามันเป็นตัว keyless เราแค่กดปุ่มเบ้ากุญแจนะครับบิดมาทางซ้ายเอ่อทางขวาหนึ่งทีกดอันนี้จะเป็นการเปิดเบาะกดอันนี้จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับนี่สามารถเติมน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องลุกลงจากตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูกันที่ หน้าไมล์กันหน่อยละกันนะครับ หน้าไมล์รุ่นนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามีบอกวัดรอบด้วยนะครับ เป็นรถออโต้ที่มีบอกวัดรอบของเครื่องยนต์นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ Traction Control มีมาบอกเวลาได้นะครับ บอกความเร็ว อุณหภูมินะครับ อัตราการกินน้ำมัน แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สองพันสองร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับผม อ่า นี่เห็นไหม สามารถที่จะเปิดปิด Traction Control ได้ จับ trip A เอ่อ trip A trip B ได้นะครับ วัดอัตราการกินน้ำมันของ trip A trip B ได้นะครับ มาประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีบอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ที่หน้าจอมีบอกอุณหภูมินะครับผม เรามาดูใต้เบาะกันหน่อย นี่รถใต้เบาะก็ใหญ่โตเลยนะครับ สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ Book Service สมุดคู่มือการใช้งานนะครับ เจ้าของก็มีมาให้เราครบครบนะครับผม แล้วก็ถุงเครื่องมือนะครับ ก็มีมาเช่นเดียวกันนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม ก่อนสตาร์ทเช่นเคยเลย นี่ผมจะชอบเอานิ้วมือนะครับ มาแตะตรงบริเวณของคอท่อให้ดูแบบนี้นะครับ ว่าเครื่องเย็นๆนะครับ เราไม่มีการแอบ warm เครื่องก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสตาร์ทให้ได้ยินพร้อมกันแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเอามือกำเบรกข้างซ้ายนะ รุ่นนี้จะต้องกำเบรกข้างซ้ายนะครับ นี่สตาร์ทติดแล้วง่ายๆ ครั้งเดียว ดูนะครับว่ารอบเครื่องยนต์นะครับ นิ่งไหมนี่พอรถสตาร์ทขึ้นมาใหม่ๆนะครับ รอบเครื่องจะขึ้นไปสูงแบบนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับผม อ่า นี่เห็นไหมก็มีบอกรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับที่เรารอเขาเครื่อง warm นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟไปเลย รถลืมบอกไปว่ามีระบบ idling แล้วก็มีไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ ที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ติดหมดเลย ไฟ daytime นะครับ นี่หรือว่าไฟหรี่ก็ได้นะครับ จะเรียกว่าไฟหรี่ตอนกลางวันก็ได้นะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ให้ดูนะครับ นี่ไฟอันนี้เป็นไฟต่ำอยู่ ผมจะเปิดไฟสูงนะครับ มันก็จะติดขอบข้างแบบนี้ คราวนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังนะครับ ติดหมดนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นรูปตัว X นี่แสงไฟเบรกนะครับ ส่วนเสียงท่อรถนะครับ รถท่อเดิมๆ เครื่องเดิมๆ เป็นประมาณนี้นะครับ เงียบมาก ทุกอย่างคือเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ ว่ารถมีควันคงควันขาวไหมคันเร่งนะครับ ผมบอกเลยว่าบิดสนุกแน่นอนนะครับ ขนาดผมบิดนิดเดียวเนี่ยรถไปแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ต้องกำเบรกช่วยนิดนึงนะ อ่ะไม่ต้องกำก็ได้ อ่ะเดี๋ยวลองดู เห็นไหม คันเร่งนะครับ บิดติดมือมาก ผมบิดเบาๆแค่นี้ อ่า นะครับผม ทุกอย่างบนหน้าจอนะครับ ขึ้นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่งไฟสูงอะไรต่างๆ ไฟเลี้ยวนะครับ วัดความเร็วขึ้นหมดนะครับ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับผม อย่างคันนี้เองเนี่ยนะครับ ผมตีคะแนนให้เลยนะ สภาพตัวรถโดยรวมนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ แบบสบายมากนะครับ รถไม่มีตำหนิ เรียกได้ว่าสวยใหม่มากนะครับผม ส่วนเรื่องราคาขายคันนี้เราตั้งราคาขายนะครับ อยู่ที่ เก้ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเรียกได้ว่ายังถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับคุ้มค่ามากนะครับในการช่วย save เงินในกระเป๋านั่นเองนะครับผมแล้วก็ราคานี้เรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้า ตัวรถเรามีการรับประกันเครื่องให้นะครับสามสิบ วัน แล้วก็รถเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยยังเหลือประกันจากศูนย์นะครับสามารถที่จะนำรถเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์ได้ตามปกติเลยนะครับผมเหลืออีกประมาณราวๆตีว่า สี่ ปีแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า รถออกมาปี ยี่สิบสี่ นะครับผมก็ยังเหลืออีกประมาณราวๆสี่ ปีเต็มๆนะครับแล้วก็ที่ร้านนะครับยังมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่ารถซื้อไปต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองอีกด้วยหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับหรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัว at นำหน้าด้วยนะครับผมไม่ว่าจะทักไลน์เข้ามาอยากจะซื้อรถหรือว่าอยากจะขายรถนะครับอ่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะจะจองรถอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ทั้งหมดนะครับอยากขายรถใช่ไหมนี่เนี่ยผมบอกเลยว่าผมรับซื้อรถนะครับให้ราคาสูงจริงๆนะ adv คันนี้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับอย่างที่บอกว่าไปเอามาจากน่านนะครับรถวิ่งแค่ สองพัน โลสภาพใหม่ๆนะครับเราก็ไปรับซื้อมา ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับคันนี้ลูกค้าขี่เข้ามาขายให้ที่หน้าร้านนะครับคันนี้เป็นรถคันลูกค้าเก่าของเราเองนะครับอ่านี่ติดต่อมานะครับลูกค้าจะกลับต่างประเทศนะก็เลยขายให้เรานะครับมีโอนะครับรถรุ่นเก่าแบบนี้ผมก็รับนะครับผมแต่ผมขอแค่ว่ามีเอกสารอะไรต่างๆให้ครบสภาพดีๆนะครับผมรับหมดนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือจะเป็นนะครับนี่แบบนี้ รถไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับนี่เลขไมล์ก็วิ่งมาแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองเราก็รับซื้อนะครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่วิ่งสองร้อยโลคันนี้เตรียมตัวจัดส่งให้นะครับเราก็รับซื้อใครอยากขายรถรุ่นไหนติดต่อเข้ามาได้เลยผมรับซื้อรถให้ราคาดีแล้วก็จ่ายเงินสดให้ทันทีถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับผมไงวันนี้ก็ฝากร้านเล็กๆนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านชื่อร้านว่า เอ็ม ซี มอไซค์เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ